สวัสดีครับ FC มันต้องถอนเร็คคอร์ดครับกับ FC ของไอ้ลูกแพรอุไรพรนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เพิ่นขึ้นจากหน้ามาแล้วครับมื้อนี้ครับแต่งตัวรอเลยเมื่อวานนี่ลงเรือครับเมื่อวานนี่เพิ่นลงเรือไปฮะได้บ่ล่ะ
ได้มา2 กิโลนะครับปลานิลปลาบูปลาขาวอีไทย
2 กิโล ปลาขาวอีไทย
แม่นครับ
อ๋อ
อันนี้ก็ปลาขาวอีไทยกำลังไข่
กำลังปลาขาวอีไทยนี่ตัวกลมออกกลมๆจังหน่อยแม่นบ่
ออกมันก็สิอธิบายจั่งใดล่ะมันก็หางแดงนี่หางมีจุดนะครับจุดดำหาง
โอ้แต่ทางบ้านเอิ้นปลาขาวปลาขาวนั่นไหม
ก็มีหลายขาวขาว
ปลาขาวสูตรบ่
ปลาสูตรก็ต่างหากขาวอีไทยก็ต่างหากครับแม่น
บ่ บ่ มันเขาบอกว่าเพื่อนเนาะ
ครับ
ครับมื้อนี้ไปไสครับมื้อนี้ครับ
บ้านนางแดดครับ
บ้านนางแดงนะครับ
นางแดดนางแดด
นางแดดโอ้นางแดดว่ามัน
นางแดดอำเภอ หนองบัวแดง
<laughs> น้องบัวแดงครับอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิครับมื้อนี้เดินทางไปงานครับมื้อนี้มีงานนะครับก็เลยส่งข่าว
ครับ
FC นะครับให้ FC คอยติดตามเพราะว่าตอนนี้ FC นี่คอยติดตามผลงาน ลูกแพรอุไรพรนะครับว่า
ความเคลื่อนไหว
เคลื่อนไหวเพิ่นสิไปไสมาไสแน่นะครับก็เลยส่งข่าวนะครับ มื้อนี้ก็ กำลังเดินทางครับเพิ่งจะฮอดแยกบ้านทุ่มครับ
แยกบ้านทุ่มแยกบ้าน
แยกบ้านทุ่มนะครับเพิ่งฮอดแยกบ้านทุ่มนะครับ
แดง ครับ
ไฟเขียวพอดีนะครับ
ไปเลย
ไปเลยครับไปเลยไปชัยภูมิครับ
โอ้ชัยภูมิ
นะครับ มื้อนี้ก็อากาศกับพอดีบ่มีแดดครับครึ้มๆเหมือนกับปลายฝนต้นหนาวครับเหมือนกับว่าหนาวกำลังสิมานะครับ
อืม
หนาวกำลังสิมานะครับ ก็ เมื่อวานเพิ่นส่งคลิปมาอวดมาอ้างแล้วครับเลยลงเรือเพิ่นว่าเลยลงเรือเพิ่นลงเรือนะ <laughs> เพิ่นมักเรือครับ
เรียยาว
<laughs> แม่เพิ่นมักเรือเจ้ามักเรือบ่
ลง เรือ
<laughs> มักเรือครับ
ทหารกะทหารเรือ
ทหารเรือกับทหารเรือนะครับ
คันพายกะ
พายเรือ
พายเรือ คันลงกะ
ลงเรือ
ลงเรือ
นะครับ <laughs> ลงเรือ นะครับก็ผมคิดไว้อยู่ว่าผมอยากไปใส่เบ็ดอยากนอนอยู่หน้าเพิ่นจะคืนหนึ่งไปใส่เบ็ดนะครับที่ส่วนเพิ่นไปนอนหน้าใส่เบ็ดจะคืนแหน่เฮ็ดคลิปให้ FC ได้เห็นแน่ว่า เวลาเพิ่นอยู่บ้านเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่เพิ่นไปหาใส่เบ็ดไปนอนหน้าไปหยังเพิ่นนะไปเฝ้าหน้าแหน่จังซี่นะครับ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติเพิ่นมักธรรมชาตินะครับ
ใช่
ไอ้แพรเพิ่นมักธรรมชาตินะครับ
รีแลกซ์พักผ่อนสมอง
แม่นครับหน้าเพิ่นกับโอ้ปลาหลายปูหลายมื้อนั้นได้ปูมาหน่อยหนึงเนาะมา
โอ้ย
เฮ็ดปูดองใส่ส้มตำแซ่บขนาดเลย
บ่
บักหอยก็เอามาออม
ออม
โอ้มีแต่แนวแซ่บๆ
ปลาเค็งได้เฮ็ดจั่งใดกิน
ปลาเข็งนี่มันตัวเดียวมันก็เลยเมื่อวานไปวัดก็เลยเอาไปปล่อยนะครับวันศีล
เออมันบ่ตายแม่นบ่
อนุโมทนาสาธุ ให้
เออเอาอนุโมทนาอนุโมทนาสาธุนำ
นะครับ มันบ่พอสิปนน่ะนะ
เออบ่ว่ากัน
เขาถือว่าเขามีบุญอยู่
ครับ
แม่นบ่
แม่น
ถือว่าเขามีบุญก็เลยไปปล่อยอยู่วัดหลวงพ่อกล้วยครับเมื่อวานเอา ทีมงานหนังคนไปเอาโปสเตอร์ไปเจิมนะครับแต่มื้อนี้ก็ออกงาน
โอ้โชคดีของเขา
แม่นครับ
โชคดี
อันไหนโคตรโชค
นะ อะไรก็
อันไหนก่อน
บ่ปลาโชคดีเนาะ
เอาโชคดีความโชคดีของเขาครับนะแมนครับ พูดแล้วการเดินทางตอนนี้ก็ประมาณ100กว่าโลครับ
2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงครับฮอดอาจจะกินของมาไปนี่
ยังไปกินร้านเก่า
ร้านเก้าน้ำทะแมนบ่ <laughs> ภูเขียว ภูเขียว
บ่เกษตรภูเขียวโอ้ยภูเขียวเนาะภูเขียว
ภูเขียวครับภูเขียวก่อนสิไปเกษตรครับ
ครับครับ
ที่เดินทางเส้นเก่าครับตะกี้ไอ้แพ้เราเดินทางอีกเส้นหนึ่งโอ้เราอ้อมโคกอ้อมแดนขึ้นทางให้ชัยภูมิ
ไกลไกล พูดแล้วแก้งคอ
<laughs> แก้งคอ
แก้งคอพุ่นน่ะ
แก้งคอชัยภูมิ
แก้งคอเขาชัยภูมิบัดน้ำตกตาดโตนพุ่นน่ะ
น้ำตกตาดโตนครับไปโอ้ไกลอ้อมที่อ้อมแดนเลย
ไกลไกล บ่ว่ากัน
ครับมาว่ากัน อันนี้ก็ อย่าลืมด้วย FC ครับค่อยติดตามเลยเดี๋ยวก็ที่ส่งข่าวเรื่อยนะครับการเคลื่อนไหวของไอ้ลูกแพรนะครับเพิ่นไปใส่มาใส่นะครับ
วันที่เท่าใดก็ไปหาไอ้ไหมอาจารย์
วันที่21นะครับวันที่21ก็สิมีการไปบ้าน ไอ้ไหมไทยไปสำนักงานเพิ่นก็ว่าทางอาจารย์ลินว่าสิไปทำการไลฟ์สดนะครับเพื่อที่จะเอาคลิป การไลฟ์สดการสัมภาษณ์นะครับสัมภาษณ์ ไอ้แพรสัมภาษณ์ไอ้ไหมนะครับแล้วเราเล่าเรื่องเล่าวที่สิเฮ็ดคอนเสิร์ตอีหยังแน่แล้วก็เรื่องเล่าวต่างๆแล้วก็จะมาลงเพจเพื่อที่จะ กระจายข่าวให้ FC ได้ฮู้นะครับว่า สิมีคอนเสิร์ตอยู่ไสแน่
อืม
สิเกิดขึ้นจั่งใดแน่แล้วก็ สิมีเพลงใดแน่สิเตรียมกันแบบใดแน่เพิ่นสิมีการสัมภาษณ์กันเว้ามื้อนั้นแล้วก็ อยากให้ FC นะครับอย่าลืมนะครับมีเพจเมื่อนั้นสิบอกเพจว่ามีเพจผู้ใดแน่ก็สิอันดับแรกก็สิมีเพจทางไอ้ไหมไทยเพิ่นสิตั้งหัวข้อเพจชื่อว่าจั่งใดก็สิมีเพจลูกแพรอุไรพรนะครับ เพื่อที่จะให้ FC เนี่ย ได้เข้าไปเบิ่งทางเพจเต็มๆเลย
อืม
นะครับอีกช่องทางหนึ่งนะครับ เวลามีการไลฟ์สด มีการถ่ายทอดสดในการจัดมีการคอนเสิร์ตเนี่ย ไลฟ์สดออนไลน์เนี่ยก็ต้องเข้าไปดูในเพจของลูกแพรอุไรพรกับเพจของไหมไทยนะครับ เพิ่นสิเฮ็ดเพจขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นคอนเสิร์ตออนไลน์นะครับ กะ FC กะอย่าลืมนะครับฝากไว้นำครับฝากไว้นำนะครับเพจลูกแพรอุไรพรครับที่สร้างขึ้นมาแล้วก็ ให้ FC ได้ค่อยติดตามกันนะครับได้เห็นกันชัดๆนะครับ ถ้าเกิดมีการไลฟ์สด นะครับที่เราก็จะได้เห็น
ติดตามอีกทีหนึงวันที่21นะพี่น้อง
แม่นครับติดตามไปที่หนึ่งวันที่21ครับ
21 ตุลา
21ที่ถึงนี่ครับนะครับ ใครจังหวัดนะครับ นะครับก็ฝากไว้สำนีเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวคอย ติดตามกันอีกครับคลิปยาวไรก็บ่ดีครับยันพี่น้องขี้ข้านฟังยันเซ็งครับยันเซ็งมันที่
เซ็งเซ็งเซ็ง มื้อแลงมื้อแลงมื้อแลงเบิ่งการแสดงสดอีกทีหนึง
ครับ ครับผมครับผม
อยู่บ้านนางแดดอำเภอหนองบัวแดงเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ ครับผม
ขอบคุณคร
คลิปนี้เป็นซ้ำนี้คัรับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บสวัสดีครับสวัสดีครับ